วันนี้เราอยู่กันที่งานเปิดตัว Better Ever Grand Opening Party เจอกับผู้บริหารและบรรดาดาราเซเลบมากมาย จะเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
Better Ever นะฮะซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่จริงๆนะครับ เราเพิ่งจะเปิด grand opening ในวันนี้นะครับ แล้วก็ติดตามผลงานของเราได้นะครับ เพราะว่าเราก็จะมีคอลเลกชันต่อๆไป ส่วนคอนเซปต์ของเราต่อๆไปเนี่ยเราจะพาน้องๆที่ผ่านการคัดเลือกแล้วนะฮะไปถ่ายแบบณประเทศต่างๆนะที่เราเลือกไว้ในตอนนี้ก็คือที่ไปฮ่องกง และต่อไปก็อาจจะเป็นดูไบในเร็วๆนี้นะครับ
การเปิดแบรนด์ ambassador ของ Better Ever ซึ่งเป็นเสื้อผ้าที่ส่งไปที่ประเทศดูไบ วันนี้ก็มีแฟชั่นโชว์ของ The Secret Hi-So ซึ่งเป็นแบรนด์ของครูไอเองนะฮะที่จะเอามาร่วมโชว์ในครั้งนี้ด้วย
ค่ะก็เป้าหมายของแบรนด์เรานะคะ ก็คือเป็นแบรนด์เสื้อผ้าไทยในคุณภาพส่งออกค่ะ ขึ้นจะมีส่งออกไปเมืองนอกบ้างเช่นดูไบค่ะ ฝากติดตามแบรนด์นะคะ ติดตามได้ทาง Facebook ค่ะ Facebook Better Ever ค่ะ หรือว่าทางแฟนเพจนะคะ Better Ever Brand ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชม ถ้าใครสนใจก็สามารถไปชมกันได้นะคะ